จัดเต็มระบบเสียง Hi End ในรถ Tesla Model สาม สวัสดีครับทุกท่าน ผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านครับ มีรถ Tesla Model สาม นะครับ ออกมาใหม่เลยสีแดงสวยแต่งแม็กมาเรียบร้อยครับ แต่แต่งภายนอกมาอย่างดุดันแล้วเนี่ย ข้างในครับ คันนี้ก็ยังมาแต่งด้วยนะครับ แต่งเต็มระบบเสียงเลยครับ ทุกท่านมาดูครับว่าติดเครื่องเสียงแบบตรงรุ่นนะครับ เปลี่ยนแทนลำโพงเก่าเนี่ยเป็นของตัวนี้เลย Audison เรามาไล่ดูกันเลยครับว่านี่ใช้เสียงกลางของ AUDISON VOCE ขนาด สาม นิ้วครับ เพราะว่า Tesla คันนี้ลำโพงจะเป็น สาม นิ้วนะครับวูฟเฟอร์ แปด นิ้วอันนี้อยู่ที่ประตูหน้านะครับ แล้วระบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบแยกอิสระทั้งหมดครับ เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยแยกมาเป็นชุดหมดเลย แล้วที่สำคัญครับยังมี sub ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนแทนที่ด้านหลังเลยครับ โอเค ทุกท่านเดี๋ยวไปดูงานติดตั้งคันนี้กัน แล้วก็ที่สำคัญคือรถ Tesla เนี่ยผมอยากให้ดูจริงครับว่าทำไมถึงควรจะเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ อันนี้จะเป็น system ที่เปลี่ยนแทนเข้าที่เดิมจริงๆครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ไม่ยุ่งกับระบบเดิม ไม่มีผลกับระบบเดิมครับ เดี๋ยวตามไปชมกันดีกว่า แล้วทุกท่านครับเห็นงานติดตั้งแล้วนะครับ แต่อันนึงเลยผมอยากให้ดูว่านี่นี่คือลำโพงเก่าที่ถอดมาจากรถคันนี้ครับของ Tesla มาดูเสียงกลางก่อนครับ จริงๆแล้วเนี่ย format เดียวกับพวกเบนซ์เลยครับ กรวยกระดาษโครงสร้างพลาสติกแม่เหล็ก เห็นไหมเขียน Tesla แม่เหล็กอลูมิเนียมกระติดเดียวเอง เบามากนะครับ เบามากเลย แล้วก็ tweeter นี่เลยครับ tweeter นี่แม่เหล็กเท่านี้เห็นไหมครับ Tesla นะครับวูฟเฟอร์ครับสำคัญมากวูฟเฟอร์เปลี่ยน Audison ไปเนี่ยอยากให้ฟังครับว่าเบสเนี่ยคมชัดและลึกขึ้นแน่นอน เพราะว่านี่คือวูฟเฟอร์เก่าของเขาครับเบาเป็นกระดาษธรรมดาเลยอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆครับนี่คือลำโพงของ Tesla นะที่ประตูหน้าเป็นแบบนี้ครับ นี่คือทั้งหมดที่ถอดมาครับทุกท่าน โอเค เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าเปลี่ยนแล้วคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับทุกท่านเราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วมา test เสียงในรถนะครับ นี่คือรถ Tesla ทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังแต่ผมจะใช้มือถืออัดเสียงอันนี้นะครับ ให้รู้ว่าหลังจากเปลี่ยนลำโพงไปแล้วเนี่ยเสียงแตกต่างขนาดไหนนะครับเผื่อให้ใครที่ได้ฟังอยู่นะครับจากช่องคลิปเนี่ยแล้วเอาหูฟังดีๆฟังจะเข้าใจเลยครับ เดี๋ยวตามไปฟังกัน โอเค ตอนนี้ก็อยากให้ทุกท่านฟังเสียงนะครับในรถ Tesla คันนี้หลังจากเปลี่ยนลำโพง Audison แบบตรงรุ่นเข้าไป ในนี้ครบทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ มาลองฟังสักสองเพลงนะครับ เพลงนี้
Whenever you go away, I'm here for you and stay so all the time. A peaceful harmony
รายละเอียดนักร้องครับ
is coming over you and even me.
เสียง shaker เสียงกีตาร์นะครับ double bass
'Cause all your life is written on your face. And that's why I know you'll always be around my heart, not to close yet, so we never tell.
เรียกว่ามีเวทีเสียงชั้นดนตรีที่ลึกขึ้นเลยครับ โอเค แล้วมาฟังเสียงเพลงที่เป็นแบบ test bass ดูครับ เรียกว่ารายละเอียดของกลางแหลมครับ เสียงเคาะกลองความลึกของเบสเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยครับว่าดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญครับ อันนี้เพิ่งติดเสร็จนะครับ ถ้าพ้น run-in เนี่ย ผมว่าคุณภาพเสียงจะดีมากกว่านี้อีกระดับหนึ่งเลยครับ เป็นไงครับทุกท่านหลังจากได้ฟังคุณภาพเสียงในรถคันนี้แล้วนะครับ ผมต้องบอกว่าใครที่ใช้รถ Tesla แล้วอยากอัปเกรดเสียงให้ดีขึ้นแบบง่ายๆครับ ผมลืมบอกไปว่าติดตั้งระบบนี้มาที่ Mirage เนี่ยสองชั่วโมงเสร็จนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยเสียบแล้วเข้าช่องเดิมหมด แล้วได้คุณภาพเสียงแบบนี้เลยครับ ใครที่สนใจจะแต่งรถ Tesla ครับ โดยเฉพาะคุณภาพเสียงภายในรถนะครับ สอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ ทุกสาขาครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ